เอ้ย เฮ้ยมันหน้ามันดำยังวะ <laughs> ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันหยุดนะตรงกับวันอาทิตย์ที่ หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเองก็จะเป็นวันหยุดแล้วก็วันหวยออกด้วยนะครับ เอฟ ซี ถามมาว่าเฮ้ย พี่ต่ายได้ตัวไหนงวดนี้นะห้าสามสามห้า <laughs> ทะเบียนไอ้สุประโชคแล้วก็เก้าสามสามเก้า เก้าสามสามเก้าทะเบียนอ่า ไอ้ลูกตาลนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะรวยหรือไม่รวยอยากรวยแล้วเมื่อวานก็ไปไหว้ขอพรท่านพญานาคราชที่นครพนมมาแล้วโอ้ยเหนื่อยครับกลับถึงบ้านเมื่อคืนหลับสบายมาก <laughs> ตอนเช้าก็เหมือนเดิมมาแหละเออ ก็จะมาเช็คไอ้ตัวเครื่องตัดหญ้า ไอ้นี่ก็ใส่ผิดใส่ถูกใส่ตั้งหลายทีก็ใส่ผิดใส่ถูกคือมันเสียเวลาแต่ใส่ไอ้นี่แหละ คือไม่ตัดมันก็ไม่ได้นะมันยาวจริง อันนี้เดี๋ยวพวกนี้ต้องเปลี่ยนเป็นพวกเอ็นตัดมันถึงจะเร็ว แล้วก็พอตัดหญ้าเสร็จก็คงจะเอาไอ้พวกจอบพวกอะไรมาปรับปรับเกลี่ยๆไอ้ตัวนี้ให้มันเสมอกันได้สุภโชคมันดิ้น เมื่อวานพี่ต่ายก็ไม่ได้มานานนะพี่ต่ายค่ำเกินไปส่งพี่ไก่ก็ สองทุ่มมั้ง เนี่ย ตัวนี้มันลอยรถไถ ก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามพี่ต่ายเนาะไม่ว่าเฮ้ยจะเป็นขายรถหรือว่า จะกิ๊กก็ก๊อกมานาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวันหยุดมันก็ไม่รู้จะไปในช่วงนี้มันโควิดไงแต่จริงๆก็คืออ่านครพนมน่าเที่ยวนะที่อยู่ฝั่งอ่า มีโอกาสนะครับได้ไปครั้งแรกแล้วก็ได้ไปเห็น เขาเรียกว่าฝั่งทางสปป.ลาวอ่ะครับเฮ้ยเราก็ได้เชงเง้อนะแต่ว่าเราไม่ได้ <laughs> เราก็ไปไม่ได้เนาะ <laughs> ไม่รู้จะไปยังไง เฮ้ยดูเด้อ ฝั่งนี้ดูฝั่งนี้เด้อ <laughs> ฝั่งนาผู้ใหญ่ ข้าวอย่างงามหญ้าก็ไม่มี ก็หว่านปุ๋ยแล้ว มาดูฝั่งนี้เด้อ ไป <laughs> ขึ้นแต่หญ้าปุ๋ยก็ไม่ได้หว่านมันไม่มีน้ำไงก็เลยไม่ได้หว่าน เดี๋ยวรอฝนตกอีกสักรอบก่อน ค่อยหว่าน ไอ้นี่เมื่อวานก็ไม่ได้มารดน้ำ เกือบเกือบได้กินละ หวังว่าคงไม่มีใครเอาไปกินก่อนนะ เนี่ยมันไม่มีน้ำเลย ก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะลองตัดดูวันนี้ ตัดหญ้าแล้วก็เอาขึ้นมานั่นข้างบน ปีนี้ซื้อมาหว่านสี่กระสอบพอดีไอ้ไอ้ปีนี้ หว่านห้ากระสอบแต่มันเหลือกระสอบหนึ่งให้พี่สมชายไปแต่จริงๆก็คือมันก็ต้องซื้อมาแค่สี่กระสอบ อันนี้ทำทำลองดูก่อนปีแรกทำเอง ลองผิดลองถูก ไอ้นี่ที่เพิ่งปลูกใหม่นะ ไม่แน่ใจจะรอดหรือไม่รอด เนี่ยไอ้ที่อยู่ในนานะมันเป็นหญ้าไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย อือหือ อืม เดี๋ยวเนี่ยวันนี้แหละ ชาปนกิจรวม โอ้มันก็ต่างกันเยอะเนาะที่หว่านปุ๋ยไม่หว่านปุ๋ยนะ ฝั่งผู้ใหญ่งามๆอันนี้ดีมาตัดหญ้าฝั่งนี้กัน แต่ก็ปีหน้าทำอีกแหละ แต่พันธุ์ข้าวก็ซื้อซื้อมันทุกปีแหละ อ่ะเดี๋ยวไปเริ่มตัดหญ้าก่อนเดี๋ยวมันจะสายแล้ว <laughs> เนี่ยตอนนี้ก็ สักสิบโมงครึ่งละแต่ว่าวันนี้โชคดีนะแดดไม่แรง ถ้าแดดแรงเนี่ยโอ้โหมันต้องพักเป็นระยะไง พักเครื่องด้วยนั่งพักเครื่องด้วยแล้วก็ น้ำเตรียมมา หนึ่งจุดห้า ลิตรนะขวดใหญ่ขวดหนึ่งแล้วก็ขวดเล็กด้วยแต่เราต้องค่อยๆจิบไม่ให้ร่างกายมัน overheat มากเกินไปเดี๋ยวมันจะเป็นลมแดด นี่ ไอ้นี่ฝีมือหัวล้านหมดนะไม่ใช่ธรรมดานะนี่ เวลาตัดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะตัดง่ายๆนะมันต้องรู้จักย่อเขาเนี่ยไอ้ลงอย่างนี้แล้วก็สะบัดมาอย่างนี้ เนี่ย เนี่ยอยู่อย่างเงี้ย นี่ ไม่ใช่ของง่ายนะเนี่ย โอ้ละก็ไกลไกล ฝั่งฝั่งนู้นพี่ต่ายก็ตัดแล้วนะ แต่ว่ายังไม่เสร็จ ไอ้ตรงกลางเนี้ย อันนี้ก็ เสร็จแล้ว เมื่อวานเดี๋ยวเมื่อวานพี่ต่ายไปเออแต่พูดถึงเราจะเห็นหน้าทำไมเนาะปิดขนาดนี้เนาะ แต่พูดถึงเมื่อวานเด้อมันจะมีคลิปหนึ่งที่พี่ต่าย อ่าถ่ายตอนลงเขาอะเราใช้ตัว GoPro นี้ถ่าย เฮ้ยมันมันดีนะอย่างตัวรถเอียงรถอะไรกล้องมันก็พยายามรักษาสมดุลคือไม่ให้เอียงไปตามรถอะไรอย่างนี้นะ เออถ้าคนใช้เป็นอะคืออยู่ ตอนนี้พี่ต่ายก็กำลังจะใช้มันคล่อง เสียดายตังค์ไว้ตั้งหมื่นแปด ฮอนด้าแท้ เนี่ย แต่ข้าวมันไม่ค่อยยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนี่ รอมันตกอีกสักรอบนึงก่อน ฝนก็ตกโอ้ยเนาะ ตกพอแต่หญ้างอกไหมคือมันไม่ได้ตกให้มันข้าวมันโตนะมันตกกระตุ้นให้หญ้ามันงอก นี่ อันนี้ก็มีแต่หญ้านะไม่รู้จะทำไงตัดเนี่ย เห็นเขาบอกตัดไม่กล้าตัดกลัวมันตาย แต่ถ้าตัดเดี๋ยวจ้างคนอื่นมาตัดดีกว่าถ้าเราตัดเรากลัวมันจะตาย คนอื่นตัดเขาไม่กลัวไงเราให้ตัดเขาก็ตัด นี่ ก็เดี๋ยว เอฟ ซี นะครับที่คอมเมนต์มา เรื่องถามราคารถเดี๋ยวพี่ต่ายจะเข้าไปตอบเนาะไอ้นี่ ตัดไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วเดี๋ยวพี่ต่ายจะเข้าไปตอบ แป๊บหนึ่งสตาร์ทเครื่องก่อน โอ้ฝั่งนู้นเขาก็ตัดเหมือนกันแต่ เขาตัดหญ้าหรือเปล่าวะ เออเขาก็ตัดเหมือนกันก็ตัดหญ้าหรือตัดข้าวไม่รู้แต่ข้าวเขาสวยนะฝั่งนู้น นี่ เวลาตัดเนี่ยมันต้องงี้ไง โอ้ลมแรงนะ อ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายตัดให้เสร็จก่อนก็เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วถ่ายให้ดู มันก็ ตัดไปถ่ายไปมันก็เหนื่อยไม่ได้เหนื่อยเพราะตัดเหนื่อยเพราะถ่ายนี่แหละอ่ะแป๊บหนึ่งเด้อ ก็ ฝั่งนี้นะ ได้ประมาณนี้ละ อันนี้ก็ พักจะพักก็ไม่เดินไปที่รถหรอกมันไกลจะพักที่นี่แหละแถวๆนี้ใต้ร่มไม้ สักห้านาทีสิบนาทีให้มันหายร้อนก่อน แต่ตรงนู้นเขาก็ตัดไอ้นั่นกันนะตัด ตัดข้าว ร้อน พอตัดคะนาเสร็จก็จะเปลี่ยนตัวใบมีดนะครับเปลี่ยนเป็นตัว เอ็น นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาตัดหญ้าตรงแถวฝั่งสระ ข้าวตรงเนี้ยวิ่งนี้สวย โอ้ยเซแล้ว เดี๋ยวหานั่งพักให้หายเหนื่อยสักหน่อยกัน ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย นี่เมื่อกี้ก็เพิ่งตัดนี่ เอากองไว้ กองไว้ให้มันย่อยสลาย ก็ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับก็ขอให้ทุกท่านเนาะรักษาสุขภาพ ให้ร่างกายแข็งแรงแล้วกัน เราจะรอดไปด้วยกัน โอ้ยเดี๋ยวพี่ต่ายไปนั่งพักก่อน <laughs> ก็ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วทั้งหมด ตรงหัวคะนานะ เจ็ดไร่ เหลือ
เหลือแค่ ไอ้ตรงที่อยู่แถวสระ แล้วก็เมื่อกี้ตัดไปจนใกล้จะเสร็จเหลืออีกนิดเดียวไอ้ใบมีดมันก็เหมือนเสียศูนย์อะสั่นแล้วสั่นอีกโอ้ย มันจะเดินไปเปลี่ยนมันก็ไกลไงพอกระเทิน โอ้ ก็เลยต้องฝืนตัดมันเป็นไรไม่รู้ สงสัยเราขันไม่แน่นขันแน่นอยู่นะ เวลากระแทกนู่นนี่กระแทกนี่ทีมันก็ขยับนี่ อ่ะโอเคก็ตอนนี้เดี๋ยวพี่ต่ายไปก่อนดีกว่านะจะไปพักก่อนสักสามสิบนาทีแล้วก็จะเปลี่ยนจากใบมีดเป็น เส้นเอ็นนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนตอนนี้พี่ต่ายแบกเครื่องตัดหญ้ากลับไปตรงสาก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ เหนื่อย